เอ้ย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับเนาะก็ Darkmaster TV ในคลิปนี้ผมก็ จะมาเล่น One Punch Man ทุกคนดูนะครับเนาะก็นั่นแหละ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเอ่มวันที่หนึ่งวันที่สองเหมือนปกติไหมผมคิดว่า น่าจะเล่นไม่ครบเจ็ดวันนะครับเนื่องจากเอ่อผมต้อง เอ่มมีวันที่ไม่ว่างเล่นช่วงตอนเช้านะมันเยอะมากๆเนาะก็เลยคิดว่า อาจจะมาทำคลิปทุกคนดูเฉยๆแล้วก็เล่นชิวๆคนเดียวนะครับเนาะประมาณนั้นแล้วกันมาครับดีกว่าเรามาดูดีกว่าครับว่าตอนนี้ ผมมีอะไรบ้างใน ไอ ดี นะครับเราเข้าไปดูเรื่องอันดับไม่แต่อันดับก่อนก็ดีเนาะโอเคอันดับก่อนแล้วกันนะก็อันดับผมก็จะเป็น อันดับสี่นะครับของเซิร์ฟเวอร์นะครับนะก็จะมีตัวตึงพระนครนะครับที่เป็นคนนี้อยู่แล้วก็ตัวตึงอีกคนหนึ่งที่ ผมเดานะน่าจะเป็นเอ่อคนที่เขาขาย เอ่อที่เขารับเติมครับเขาน่าจะซื้อ ไอ ดี นี้ต่อมาในราคาห้าร้อยนะผมเห็นในกลุ่มอ่ะอืม ก็ ไอ ดี นี้ถ้าสุ่มได้ก็คือ โชคดีนะครับซื้อมาก็ดีนะเออเป็นไปได้ก็ ไอ ดี มันดีอ่ะครับเป็นทั้งปู่บอมแล้วก็ทั้งเกโล นะผมมีงบนะครับห้าร้อยพอดีแต่ประเด็นคือผมไม่ซื้อจะดีกว่านะครับนะเพราะผมก็ไม่อยากจะเอาเงินห้าร้อยไปทิ้งนะโอเค ก็เลยซื้อ ไอ ดี นี้มาครับมาเล่นนะเออโดยรวมก็คืออันดับผมในขึ้นอันดับสี่นะครับอาจจะขึ้นได้มากกว่านี้อีกนิดนึง อาจจะขึ้นได้ถึง เอิ่มสี่หมื่นนะครับก็ถึงนะอันนี้คืออย่างแรกนะสิ่งที่สองก็จะเป็นเรื่องของ อันดับครับอันดับผมขออยู่อันดับเก้านะเพราะผมนั่งผมแบบเอิ่มเล่นช้าไปนิดนึงนะครับนะถึงแม้ผมจะยิบห้าตั้งนานแล้วแต่ผมก็ขี้เกียจเล่นอืมประมาณนั้น ส่วนเพชรที่มันเหลือน้อยขนาดนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมใช้อะไรไปบ้างก็ช่างหัวมันไปก่อนเพราะผมก็เล่นชิวๆเนาะเล่นรอแฟลชประกายแสงนะครับเนื่องจากผมเนี่ยอยากเล่นแฟลชประกายแสงมากๆครับนะก็เลยคิดว่า ไอ ดี นี้ก็ จ่ายให้มันแค่สามสิบกว่าบาทละกันนะครับเนาะโอเค ต่อไปครับมันเป็นตัวละครสุดแกร่งผมอยู่อันดับเจ็ดนะครับเนาะที่อันดับแม่งเอ๋อขนาดนี้นะครับนะ ไปเลยก่อนนะ ที่อันดับผมมันเอ๋อขนาดนี้นะครับมันมีอยู่แค่ประมาณเอ่อหนึ่งอย่างที่ทุกคนควรจะรู้นะครับนะ ก็จะเป็นเรื่องของ เอิ่มของผมนะเออของผมของผมก็จะเป็นโจมตีอัตราป้องกันนะครับซึ่งอย่างว่าเป็นโจมตีไงผมก็เลยไม่ได้ซีอะไรมากก็เลยคิดว่า ของชิ้นนี้ก็ก็ดีอยู่นะครับนะประมาณนั้นละกัน นะโอเคสำหรับของผมนะ เออต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ แป๊บหนึ่งเช็คกดตอบกดตรงนี้กดผิดโอเคก็ เอ่อคนบนนี้ครับทุกคนน่าจะซื้อของทองสองชิ้นไม่ก็สามชิ้นนะเพราะชิ้นหนึ่งก็ตกประมาณ ห้าพัน นะครับนะ ห้าพัน เอ่อ ห้าพัน เลเวลนะครับนะประมาณนั้นก็ตกประมาณ ห้าพัน ผมเลยคิดว่าน่าจะคุ้มนะครับนะถ้าเราซื้อมาใส่เนี่ยแต่ว่าถ้าเราไม่มีเกโลก็เลยไปเอ้ยถ้าเราไม่มีปู่บอมก็เลยประโยชน์ ผมแนะนำว่าถ้าจะเอาเงินไปซื้อของเติมพวกนี้มาเติมซื้อเอาหาไอดีปู่บอมง่ายจังดีกว่านะครับเนาะเพราะมาเล่นได้ยาวนะครับนะ ผมเชื่อเลยว่าเกริวเนี่ย เอ่อทุกคนคง ไม่มีกันหรอกนะครับเนาะปูบอมดีที่สุดในตอนเนี้ยผมแนะนำเลยนะโอเคต่อไปจะเป็นกิลนะผมอยู่กิลอันดับหนึ่งอ้าวอันดับสองแล้วก็ช่างหัวมันละกันนะครับอันดับไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ โอเคนะครับเนาะ ต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องของตัวละเอ่มพวกตัวละครผมนะครับเนาะตัวละครที่ผมสุ่มได้ครับก็จะเป็น วัคซีนนะครับนะซึ่งมันไม่ได้ใช้แล้วอะ เอ่ม เอส อาร์ การันตีก็เป็นจักรพรรดิเด็กซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับเนาะโอเค แล้วก็เป็น เอส อาร์ โบเป็นกิโลกิโลนะครับนะ ต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องของเอ่ม การอัพตัวละครผมก็จะประมาณนี้นะครับผมกะจะเอาโกลเด้นบอลมาใส่นะครับตรงนี้ แทนที่สปริงมัดแตง อืมแต่ว่าประเด็นคือผม เอ่อไม่มี โกลเด้นบอลก็เลยใช้ตัวนี้มาก่อน บิดคิงผมคิดว่า ผมจะเอา หน้ากากหวานมาใส่มาตีบอสนะครับเนาะส่วนตัวนี้ ถ้ามีตัวสายปีศาจดีๆผมก็จะมาใส่เนื่องจากผมคิดว่าถ้าปีศาจมันน้อยเกินเนี่ย เอิ่มเกโลผมจะแบกไม่ไหวนะครับเนาะในสายของปีศาจนะครับนะประมาณนั้น โอเคต่อไปก็จบประมาณนี้นะครับสำหรับการที่รีวิวเอ่อ ตัวละครต่อไปก็เป็นของของในผมก็จะเป็นของทองเป็นโจมตีประทับป้องกันแล้วก็ของฟ้าเป็นโจมตี เอช พี เฮ้ย เอช พี โจมตีนะครับเนาะประมาณนั้น คือผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมไปร้อนในนะครับเนาะประมาณนั้นก็ต้องรีบพูดนะต่อไปก็เป็นของที่เอาไว้ใส่เนี่ยผมก็ ใส่ได้ไม่เยอะมากนะครับนะโอเค เอ่อมาพูดถึงเกโลนิดนึงแล้วกันนะผมคิดว่าผมจะมีการทำคลิปเกี่ยวกับว่าตัวไหนมันเก่งตัวไหนมันกากนะครับเนาะแต่ผมคิดว่า เอ่อไม่อยากจะแนะนำอะไรเยอะเพราะว่าการที่เราแนะนำ แบบมันเยอะมากๆนะครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแนะนำว่าเล่นระยะยาวดีไหมหรือว่าเล่นมาเปิดเกมเช่นเปิดเกมเงี้ยผมก็สามารถบอกได้ว่าตัวไหนเก่งตัวไหนกากเพราะระยะยาวๆเนี่ยผมก็ต้องหาข้อมูลจากที่อื่นด้วย ก็คิดว่าไม่ทำแม่งดีกว่าไม่เสียเสียเวลาจะจัดนะโอเค เอ่อตอนนี้ผมเพชรผมก็เลยแปดสิบห้าอันดับ พี วี พี นะอันดับ พี วี พี ผมก็อยู่อันดับที่สามร้อยเก้าสิบสี่ผมขี้เกียจเล่นต่อนะครับเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ ฮีโร่เอพิศาจนะครับเนาะคนเอ๋ยจะผ่านได้สิบเอ็ด สิบสองกันแล้วแต่วันนี้ผมยังอยู่เก้าอยู่เลยนะครับนะผมยังสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับเนาะประมาณนั้นละกันอ่ะผมสู้กับนิดนึง โอเคแพ้ช่างหัวมาก่อนโอเคประมาณนั้น ก็คลิปนี้ผมคิดว่าผมคิดว่าจะแบบอยากจะถ่ายคลิปตัวละครต่างๆให้ทุกคนดูนะครับเนาะประมาณนั้น เพราะผมคิดว่าผมเอาจริงๆคือผมรอแฟลชประกายแสงซึ่งผมเตรียมเงินไปแล้วนะผมเตรียมเงินมาเป็นพันเลยกะจะมายัดแฟลชประกายแสงแต่ประเด็นคือแม่งไม่มาโคตรเฟลเลยเอาไปกินข้าวดีกว่าผมก็เลยคิดว่าผมไปกินเอ่อบุฟเฟ่เอาละกันประมาณนั้นก็เลยคิดว่า น่าจะเหลือตังค์น้อยลงนะครับแล้วเราแฟลชมานะครับประมาณนั้น โอเคเหลืออะไรที่ต้องพูดอีกไหมเนี่ยอืมตัวละครที่ขาดนะกันมา ก็จะขาดพวกตัวละคร meta เยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างเอ่อ บอลทอง ฟุบุกไอ้จริงบอลทองแล้วก็ไอ้จีนัทเนี่ยผมก็อยากได้น่านฟ้าเหมือนกัน แล้วก็จะเป็น หน้ากากหวานนะครับเนาะประมาณนั้น อ่าและเอ็นก็ขาดด้วยนะครับนะประมาณนั้น โอ้แล้วก็มีอะไรให้ดูอีกอะมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับทุกคน figure เข้าไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่ได้สำหรับวันแรกมันก็จะน้อยประมาณนี้แต่ผมพาทุกคนไป พี วี พี สักสองตาแล้วกัน นะครับนะเอาอันดับต่ำที่ต่ำกว่าผมนะอ่ะคนนี้แล้วกันอันดับสูงกว่าผมแต่ว่าผมคิดว่าผมสู้เขาได้ อย่าได้อันดับที่ต่ำกว่าผมด้วยนะเออประมาณนั้น เอาสูงกว่าระหว่างระดับหนึ่งเพราะคนที่เหลือมันก็สี่หมื่นแล้วนะ ก็สู้ไม่ได้เหมือนกัน เขาเร็วกว่าจริงนะครับเขา buff ใส่ กิโลผมนะไอ้กิโลเขานะแล้วเขาก็ ulti เลย เชียโดนจนได้แล้วก็ skip เลยสู้ไม่ได้แล้ว จะได้ไหมไม่ได้ โดนเปิดก่อนนะไม่มีของ speed เออเสียดายว่ะ คนนี้แล้วกัน ลืมไม่ได้ เอ้ยมันเปิดเร็วจังวะ เนี่ยแล้วมันโดนใบอ่ะ เนี่ยผมมาโดนใบมันก็ไม่ได้ ulti เว้ย ช่างหัวมาแล้วไม่ไม่ต้องดูละ พี วี พี เนี่ย คลิปแม่งก็ลงอย่างช้าอย่างนี้เลยผมสู้มันไม่ได้ มันมีของความเร็วเลย มีแต่ของความอึดไม่ได้หรอกช่างมันไปก่อน ส่วนเราก็ ปัดไปสักพลังสองหมื่น ก็ยังไม่ยี่ห้ายี่หกกันเลย ถ้าไม่ยี่หกมันก็พลังมันก็จะน้อยนะ อืม คือคือคือผมคิดว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ย ไม่ลงก็ได้นะแต่ผมแค่อยากมาทำคลิปให้ทุกคนเห็นเฉยๆแล้วก็ตังค์มันเหลืออยู่ก็เลยมาทำคลิปมันก็แค่เสียแค่เต็มที่ก็แปดสิบบาทนะครับเนาะประมาณ โอเคผมก็พาดูแล้วมันสู้ไม่ได้ผมไม่มีของ speed เหลืออะไรอีกอ่ะอ่า figure ไม่ใช่ดิไอแผ่นๆนี้ผมก็เกือบไปสามแผ่นนะครับเนาะเสียพลังไปเกือบพันหนึ่งนะครับนะประมาณนั้น เหลืออะไรอีกอ่ะไม่เหลือแล้วก็คลิปนี้ผมก็ไม่มีจะพูดแล้วนะก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย